สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวงานเกษตรแฟร์ปี สองห้าหกหก นะคะ เริ่มต้นเข้างานเราก็ไปดูแผนที่กันก่อนนะคะ ว่าจะไปจุดไหนกันบ้าง จากนั้นก็เดินเข้างานกันไปเลยค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแวะที่บูธเยลลี่ค่ะ ซื้อเยลลี่ตักชั่งกิโลนะคะ น้องเอิร์ธชอบมาก ไปดูกันว่าเขาจะพูดว่ายังไงบ้างนะ เกี่ยวกับการทานเยลลี่
มันไม่โลครับ อืม อร่อย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะครับ
เสร็จแล้วเราก็เดินกันต่อไปเลยค่ะ แล้วแวะมาให้กำลังใจพี่ๆผู้พิการทางสายตานะคะ ที่มาเล่นดนตรีเล่นได้เพราะมากเลยค่ะ จากนั้นก็ไป ซื้อน้ำต่อนะคะ เป็นน้ำเรืองแสงนะคะ ก็จะมีไฟในแก้วนะคะ เป็นแสงวิบวับวิบวับเด็กๆชอบนะคะ เขาบอกว่าเป็นร้านที่ดังอยู่ใน ติ๊กต็อก ด้วยนะ พอเดินไปสักพักนะคะ อากาศร้อนเราก็เดินไปที่โซน H นะคะ ที่จะเป็นศูนย์แสดงงานโครงงานต่างๆของพี่ๆนักศึกษานะคะ เราก็เข้าไปดูกันแล้วก็ไปตากแอร์พักเย็นๆกันก่อนค่ะ อันนี้น้องเอิร์ธก็จะมาดูซุ้มที่พี่ๆเขาทำโครงงานต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากจากสีธรรมชาตินะคะ ที่พี่ๆทำนะ เราก็ไปเดินกันต่อที่ อ่า โซนจัดซุ้มต้นไม้นะคะ เรืองแสงนะคะ ด้านในนะคะ ก็เดินเข้าไปดูก็จะติดคนเยอะแยะเลยค่ะ จัดได้ตกแต่งได้สวยงามมากเลยนะคะ ก็จะมีดอกไม้นานา ดอกไม้นานาชนิดนะคะ แล้วก็มีน้ำตกมีปลาให้ดูนะคะ เดินข้ามสะพานเข้าไปดูข้างในกันค่ะ นี่น้องเอิร์ธชี้ให้ดูว่ามีปลานะ แล้วก็มีน้ำตกนะคะ พอเดินเข้าไปข้างใน พอดีดันไปเจอโคลนนะคะ แม่ก็เลยต้องเรียกออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเลอะไปหมดนะคะ ก็เดินออกไปกันด้านนอกค่ะ ต่อไปเราจะไปตามล่าถังหูลู่กันนะคะ แต่ก่อนจะไปเจอเราไปเล่นชิงช้าสวรรค์กันก่อนค่ะ ไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นเท่าไหร่นะคะ ก็ไหนๆก็มีโอกาสแล้วก็เข้าไปเล่นกันค่ะ ที่นี่นะคะ เขาหมุนให้นานมากๆเลยค่ะ แม่ว่ามีประมาณสักสิบนาทีได้เลยนะคะ หมุนจนแม่เกิดอาการเวียนหัวไปเล็กน้อยเลยแหละค่ะ เสร็จแล้วมาเจอแล้วค่ะ ถังหูลู่หรือว่าผลไม้เคลือบน้ำตาลนะคะ ที่น้องเอิร์ธตามหาอยู่ก็คือสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลนะคะ อร่อยไหมครับ
กับ ชื่นใจไหม
เสร็จแล้วนะคะ ได้ทานแล้วถังหูลู่นะคะ อ่า ถือว่าจบภารกิจแล้วนะคะ วันนี้ที่มาเดินงานเกษตร ก็จบไปแล้วนะคะ ของปีนี้นะคะ ปีหน้าเดี๋ยวมาเที่ยวกันใหม่นะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแม่จะพาน้องเอิร์ธมาอีกครั้งนะคะ วันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะเพื่อนๆ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย